สวัสดีครับ บ่าวรุตคนโก้ครับ มื้อนี้มาพบกับบ่าวรุตครับ มื้อนี้ว่าจะไปนะครับ เชียร์กีฬาครับ แล้วก็เลยว่าสิไปเก็บบักนาวไปฝากทีมงานครูครับ พี่น้อง ไปเบิ่งกันครับ บักนาวเฮาอยู่หลังบ้าน มาครับมา เฮาก็สิย่างไกลนะครับ อันนี้แปลงผักเขาครับพี่น้อง โอ้ ผักบุ้งเฮางามตัวไหนครับพุ่น แม่เฒ่าปลูกครับ โอ้ย พุ่น ส่วนหนึ่งเฮาก็เอาไปขายแล้วนะครับ นาผักเฮานี่ โอ้ย ใหญ่ครับ เฮาเอาอิฐบล็อกก่อไว้ตั้งคลิปที่แล้วครับพุ่น โดดๆ แล้วครับพี่น้อง งาม โอ้ บักนาวเฮาพุ่น ว่าสิเอาบักนาวไปใส่ยำใส่แจ่วส้มมาเลยพี่น้อง เอ้ย คิดพ้อ โอ้ บักนาวหลังบ้านมีหลายต้นสนอก มา ไปถ่ายมุมพุ่น มันยังบ่ย้อนแสง โอ้ บักนาวเฮานะครับ พุ่น ต้นใหญ่ครับพี่น้องนี่ บักนาว บักนาวเฮานี่ออกหมากออกดอกเบิดปีครับ เพราะว่าเฮาหดน้ำประจำครับ บักนาวนี่ถ้าเฮาหดน้ำเนี่ยตลอดนะครับ มันสิออกหมากเบิดปีครับพี่น้อง นะครับ บักนาวเฮามาเบิ่งพี่น้อง โอ้ ตัวหน่วยใหญ่ครับพี่ โอ้ <laughs> พี่น้องเบิ่งพี่น้อง บักนาวแฝดพี่น้อง บักนาวแฝดพี่น้องเพิ่น โอ้ ว่าจะได้ลูกแฝดซะบ่ <laughs> ว่าบักนาวแฝดพี่น้องนี่นะครับ โอ้ อันนี้มันยังบ่ถือว่าแก่ปานใด เฮาจะหาลูกแก่ๆ อันนี้ก็สองลูกนี่ก็ยังบ่แก่ปานใดครับพี่น้อง เอา เฮาสิคอยหาหย่อนเบิ่งว่าเอาไปจัก 10 หมากเลยครับพี่น้อง ได้บ่ล่ะ นะครับ โอ้ มันยังบ่แก่ตัวนี้แหม มันสิมีบ่ล่ะพี่น้อง มันกำลังเป็นหมากครับนี่ กำลัง ถ้าเป็นคนนี่กำลังอายุ 18 19 ก็ได้พอกินพี่น้อง <laughs> โอ้ นี่เพิ่งกะปลูกกันเตยไฟดำ นี่เนาะ เนาะ แบบนี้ ว่าสิเอาบักนาวจักสี่ห้าหน่วยไปฝากทีมงาน เฮ็ดแจ่วส้มครับ มื้อนี้แข่งขันกีฬาวันครูนะครับ ทางอำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี เอ้า ว่ามีก็เอาจักหมากเลยละพี่น้อง ได้ พอได้ไปซอยเข้าไปนะครับ แล้วขอย่างอ้อมไปนะครับ แล้วกล้องเห็นบ่เนาะ เนาะ เอาความงามพี่น้อง <laughs> โอ้ เพีย โอ้ ฟังพี่หลายพี่น้องเพีย เนี่ย โอ้ ฟังพี่หลายเพีย เพีย เพียครับ ได้แล้วเพีย โอ้ ตากล้องเข้ามาได้บ่ต้องหกแต่บ่ พี่ครับพี่น้อง โอ้ ได้หลายพี่ พี่ พี่ นี่ฟังตัว โอ้ ตกลงหน่อยนี่ โอ้ย เอา นะครับพี่น้อง ตัวบักใหญ่เลย <laughs> เอา พี่น้องก็เบิ่ง ได้สี่หน่วยครับ นี่ละ โอ้ ตัวหน่วยใหญ่พุ่นนะครับ เฮาจะเอาไปเฮ็ดแจ่วส้ม ทีมงานว่าให้ซื้อเนื้อหมู ซื้อเนื้อวัวไปย่างครับมื้อนี้ กินกันครับพี่น้อง บรรยากาศหลังสวนนะครับ งามบ่ครับนี่ เรื่องบ่ความเก่าให้ฟังคือบักนาวสามต้นนี่บ่เป็นบักนาวปลูกใหม่นะครับ เป็นบักนาวตัดออกมาจากหลังบ้านพี่น้อง แต่กี้มันอยู่ในบ้านพุ้นครับ เพิ่นขยายอัน ถี่มาที่นี่นะครับ วิธีเอามาจากไหนพี่น้อง เฮาตัดจำเลย แล้วเฮาก่นเอาดินโพนมัน เอาดินอยู่รากมันน่ะนะครับ เอามาใส่ <coughs> ถุงไว้ แล้วก็เฮาโจมมาครับสี่คนนะครับ โจมมาเลยครับสี่คน แล้วก็มาปลูก สังเกตเบิ่งครับเนี่ย มันใหญ่เร็วครับ เพราะว่าเฮาเอาต้นที่มันสมบูรณ์แล้วเอามาปลูกนะครับ พี่น้องอย่าไปตัดถิ่มนะครับ บักนาว ถ้าต้นใหญ่ๆ ถ้าจะขยาย เฮาก่นดีๆ อ้อมนะครับ อ้อมฮากกันไว้ แล้วก็เอาถุงดำหรือถุงหยังก็รัดดีๆ แล้วก็ตัดฮากมัน แล้วก็เอามาปลูก หดน้ำไว้ เกิดคือเก่าครับพี่น้อง นี่แหละ บ่แม่นบักนาวปลูกใหม่นะครับ นี่เป็นบักนาวใหญ่แล้ว แต่เฮาตัดเหง้ามันมาซื่อครับพี่น้องเนาะ เอาฝากให้คิดให้ติดตามนะครับพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็แดดสายแล้ว ฟ้าวไปเชียร์กีฬาครับผม สวัสดีครับ